สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการส่งมอบโครงการปรับปรุงห้องสุขาโรงเรียนบ้านคลองช้าง โดยการสนับสนุนจากมูลนิธิรักเมืองไทย ร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าดำเนินการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกทางการศึกษาประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูอาจารย์ และนักเรียนร่วมรับมอบโครงการ ณ โรงเรียนบ้านคลองช้าง บ้านคลองช้าง ตำบลเกาะจันทร์ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานิลา เจ๊แฮ อ่าน